คชสารคู่แผ่นดินได้ ณ บัดนี้
โอเคครับผม ทุกท่านทุกคนนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องๆ นักแสดงทุกท่าน Big hand for First Show Afternoon เริ่มต้นขึ้นแล้วครับผม รอบสุดท้ายครับ ช่วงแรกช่วงนี้นะครับทุกท่านครับผม ก็ให้น้องๆ นักแสดงนะครับ ออกมาโชว์ตัวกันก่อนนะครับ เนี่ยครับ หน้าตานักแสดงประจำโครงการโลกของช้าง Elephant World หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ช้างโชว์ตัวก่อนนะครับ บางเชือกก็จะมีป้ายชื่ออยู่บนหน้าผากของน้องนะครับ นั่นแหละชื่อของน้องนะ บางเชือกก็ไม่มีนะ อย่างเชือกแรกนะครับ ถือกระทาเดินนำหน้านะ น้องชื่อว่าบักจอยหรือน้องบุญหลายนะครับ เชือกที่สองน้องแก้วตานะครับ ที่สามคำแพง เชือกที่สี่น้องถุงเงิน ที่ห้าน้องบัวพลอย ที่หกน้องนำโชค อ่ะ วนไปรอบๆ นะครับ ลำดับที่หกนำโชค ลำดับที่เจ็ดนะครับ จุ๊บแจงครับผม ลำดับที่แปดนะครับ แสนคูณ ที่เก้าแสนคำ ที่ 10 รัชตะนะครับ ลำดับที่ 11 นะครับ โมเม ลำดับที่ 12 ครับ น้องน้ำค้าง ลำดับที่ 13 น้องสุพล ลำดับที่ 14 น้องไอด้า ลำดับที่ 15 น้องทองคำ ลำดับที่ 16 น้องไดมอนด์ ลำดับที่ 17 นะครับ น้องน้ำเพชรครับผม มาทั้งหมด 17 เชือกนะครับ ก็มีช้างไม่สบาย ช้างลาก็มีนะครับ ทั้งหมดช้างที่สังกัดอยู่กลุ่มช้างแสดงก็ทั้งหมด 21 เชือกนะครับ แต่ที่มานะครับ 17 เนื่องด้วยนะฮะ ช้างก็ไม่สบายก็พักผ่อนนะครับ ลากิจก็มี อ่ะ ทุกเชือกนะครับผม หลังจากโชว์ตัวเสร็จแล้วก็นักแสดงเชือกก็หันหน้านะครับ ไปหานักเที่ยวแขกผู้มีเกียรติท่านที่มาเยี่ยมเยียนในวันนี้ครับ นักแสดงทุกเชือกก็สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนครับผม Good afternoon.